มีคุณพ่อคุณแม่จากทางบ้านนะคะ ถามเรื่องมีวิธีจัดการกับลูกเวลาที่เขากำลังหงุดหงิด โมโหและกำลังโกรธ ให้สงบลงได้ยังไงบ้าง เวลาที่พูดเนี่ยนะคะ ลูกก็ยิ่งร้องไห้งอแงโยเยและอาละวาด พ่อแม่บ้านไหนที่ลูกเป็นแบบนี้บ้างคะ Kids Family มีวิธีจัดการกับลูกในเรื่องนี้มาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เมื่อเด็กเขาอารมณ์เสียเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้เหตุผลจัดการกับเขาได้ เพราะเขายังเล็กเกินไป แล้วเมื่อเขามีอารมณ์โกรธ สิ่งที่เด็กจะทำได้นะคะ นั่นก็คือการระบาย การแสดงออกเพื่อเยียวยาอารมณ์ของเขานั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากให้ลูกของเราเนี่ยเขาหายหงุดหงิด หรือว่าหายโกรธเนี่ยนะคะ เราต้องปลดล็อกอารมณ์ของลูกเราค่ะ วิธีตอบโต้และจัดการเมื่อลูกกำลังโกรธ คือการแสดงความเข้าใจและวิธีพูดกับลูกค่ะ การแสดงความเข้าใจลูก อันนี้คือให้เราเนี่ยค่ะแสดงความเข้าใจความรู้สึกของลูก ตอบสนองลูกด้วยความสงบ เห็นใจลูก ให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นพวกเขานะ เข้าใจเขานะ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยเขายอมเปิดใจ อยากคุยกับเรา อยากพูด อยากบอกเรา หรือว่าอยากอธิบายเรื่องที่ทำให้เขาอารมณ์ไม่ดี ให้เราฟังนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นด่านแรกก่อนเลยค่ะ เราสามารถใช้ภาษากายอย่างเช่น การกอด การลูบหัว การหอม การลูบหลังลูกอันนี้นะคะ เพื่อแสดงความเข้าใจลูกไปพร้อมๆกับคำพูดได้ อย่างเช่น แม่เข้าใจหนูนะ ว่าหนูกำลังโมโห หนูกำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ใช่ไหมจ๊ะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือวิธีพูดกับลูก เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนะคะ ก็จะหาวิธีพูดกับลูก อยากให้ลูกเนี่ยคลายอารมณ์โกรธโมโห แต่คำพูดของเราเนี่ยค่ะ มันมีอยู่2ทาง นั่นก็คือพูดแล้วลูกของเราโกรธมากขึ้น หรือพูดแล้วความโกรธของลูกนั้นหายไป ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ลูกจะโกรธมากขึ้น และเราเองก็จะพลอยอารมณ์เสียตามลูกไปด้วย ดังนั้นนะคะ เราจะต้องไม่ดุไม่ต่อว่า หรือว่าหาคนผิดกับลูก ไม่พูดขู่ลูก ไม่พูดเปรียบเทียบประชดประชันลูก ไม่พูดในเชิงบังคับเคี่ยวเข็นลูกนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพให้ชัดขึ้น เลยจำลองเหตุการณ์ให้คุณพ่อคุณแม่คิดตามไปด้วยนะคะว่าการที่เราใช้คำพูดแตกต่างกันน่ะ ผลมันเป็นยังไง
คุณพ่อคุณแม่ค่ะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ。
เหตุการณ์ที่1นะคะ ลูกของเราเนี่ยกำลังเล่นของเล่นอยู่ แล้วบังเอิญเนี่ยของเล่นของลูกเนี่ยไปติดล่องเก้าอี้ ลูกของเราก็พยายามนะคะ ที่จะดึงของเล่นออกให้ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ออก คราวนี้นะคะ ลูกร้องไห้โวยวายด้วยความโกรธหงุดหงิด พร้อมกับพยายามดึงของเล่นให้แรงขึ้นแรงขึ้นอีก ถ้าเราพูดว่า ร้องไห้ทำไม หยุดร้องและอย่าทำแบบนี้อีกนะ หนูเล่นเองนี่นา ต่อไปแม่จะไม่ให้เล่นแล้ว เล่นแล้วเป็นแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเราใช้คำพูดแบบนี้ ผลก็คือลูกจะร้องไห้หนักกว่าเดิมค่ะ เพราะว่า เราไม่เข้าใจเขา เขาโดนดุ และเขาจะไม่ได้เล่นของเล่นอีกนั่นเอง ต่อไปลูกของเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นใจที่จะบอกปัญหากับเรา และ อาจจะสร้างแผลในใจให้กับลูกได้ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ถ้าเราใช้คำพูดนี้กับลูก หนูร้องไห้เพราะอะไร อ๋อ ของเล่นติดเก้าอี้หรอ ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเอาออกดีไหม ถ้าครั้งหน้าเป็นแบบนี้อีก หนูจะทำยังไงคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเราใช้คำพูดแบบนี้ ผลก็คือลูกหยุดร้องไห้ แล้วเข้าใจในสิ่งที่เราบอกเขา และจะหาวิธีการว่าต้องทำยังไงเมื่อเกิดปัญหานี้ขึ้นอีก คุณพ่อคุณแม่คะ จากเหตุการณ์ที่เล่ามาเนี่ย เห็นไหมคะว่า เหตุการณ์เดียวกันแต่คำพูดแตกต่างกัน ผลที่ได้ก็แตกต่างกัน อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทบทวนตัวเองว่าที่ผ่านมาเราใช้วิธีการพูดแบบไหนกับลูกนั่นเองค่ะ ถ้าเจอกับปัญหาแบบนี้นะคะ แทนที่เราจะดูต่อว่าหรือว่าหาคนผิด เราควรหาวิธีการแก้ไขกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกของลูก เมื่อลูกของเราอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นแบบนี้นะคะ เราต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจลูกค่ะ ช่วยปลอบโยน ระงับอารมณ์ และก็จัดการกับอารมณ์เหล่านั้นให้กับลูก ซึ่งสิ่งนี้นะคะเป็นเรื่องที่ ต้องฝึกฝนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การสะกดอารมณ์ ถ้าเราอยากให้ลูกของเราเขาเติบโตในทางการเลี้ยงลูกแบบเชิงบวกมีพัฒนาการ EF ที่ดีนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของเด็กที่เกิดในยุคนี้เลยค่ะ Kids Family อยากให้คุณพ่อคุณแม่ดูคลิปนี้เพิ่มเติม เพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือ 7 คำพูดของพ่อแม่ที่ลูกฟังแล้วรู้สึกดี Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ